ภาวะโควิดระบาดระลอกใหม่ คนท้องติดโควิดแล้วร่วมพันคน จึงมีคำถามมากมายที่ทั้งสับสนและไม่ชัดเจน
อยากทราบว่าคนท้องฉีดวัคซีนได้ไหมคะ
คนท้องติดโควิดแบบเนี้ยเชื้อโควิดจะส่งผลถึงลูกในท้องไหมคะ
เกิดติดโควิดอยู่อะค่ะ แล้วเราจะให้นมลูกได้ไหม
การตั้งครรภ์ในสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ เราจะดูแลตัวเองและลูกได้อย่างไรบ้าง เราจึงจัดให้คนท้องได้ซักถามกับคุณหมอสูตินรีแพทย์โดยตรง เพื่อคลายความสงสัยและทำความเข้าใจไปพร้อมกัน
ตอนนี้ท้องได้5 เดือนแล้วค่ะ อยากทราบว่าฉีดวัคซีนได้หรือยัง และถ้าติดโควิดขึ้นมาอาการจะหนักกว่าคนทั่วไปหรือเปล่าคะ
สตรีตั้งครรภ์ครับมีโอกาสที่จะติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยใกล้เคียงกับคนปกติทั่วไปเลย นะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดจะแนะนำให้ฉีดวัคซีนควรฉีดวัคซีนหลังจากที่ตั้งครรภ์ไปแล้วมากกว่า 12 สัปดาห์เป็นต้นไปโดยที่ 80% ส่วนใหญ่ของผู้หญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อมักจะไม่มีอาการหรือว่ามีอาการเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองและเกิดมีการติดเชื้อในไตรมาสที่ 2 หรือ 3 จะมีความรุนแรงมากขึ้นโดยความเสี่ยงที่ว่านั่นก็คือความเสี่ยงที่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับนอนแอดมิทที่ห้อง ICU โดยที่ถ้าติดเชื้อยังไม่พบว่าเพิ่มโอกาสการแท้งหรือว่าทารกผิดปกติเรื่องของความพิการนะครับ
ตอนนี้ท้องอยู่ค่ะ ติดโควิดตอนอายุครรภ์13 สัปดาห์ แต่ว่าตอนนี้รักษาหายแล้วนะคะ เลยอยากทราบว่าเชื้อโควิดที่มีอยู่ในร่างกายอะค่ะ จะส่งผลต่อลูกในท้องไหมคะ
ถ้าเกิดเราสัมผัสใกล้ชิดและตรวจพบว่าเราติดเชื้อ ก็มีโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงหรือว่าส่งผลกระทบต่อลูกในครรภ์ได้เช่นเดียวกัน แต่ยังไม่มีหลักฐานสนับสนุนชัดเจนว่าตรวจพบเชื้อนะครับไวรัสโควิด -19 เนี่ยในน้ำคร่ำหรือว่าในน้ำนมโดยตรง นะครับดังนั้นผลข้างเคียงที่เกิดกับเด็กน่าจะเกิดจากปัญหาเรื่องของภาวะแทรกซ้อนของคุณแม่ระหว่างตั้งครรภ์มากกว่ามีโอกาสที่ทำให้คุณแม่เนี่ยมีภาวะที่จะคลอดก่อนกำหนดได้การติดเชื้อหลังคลอดของเด็กเนี่ยสามารถพบได้ครับประมาณ 2-5% ทั่วโลกนะครับโดยที่ยังไม่มีหลักฐานข้อมูลชัดเจนว่าติดมาในช่วงไหนนะครับก่อนคลอดระหว่างคลอดหรือว่าหลังคลอดนะครับผม
พรุ่งนี้อะค่ะจะคลอดลูกแล้วอะค่ะ ตื่นเต้นก็ตื่นเต้น กลัวก็กลัว คลอดลูกช่วงนี้ค่ะ มันจะปลอดภัยไหมคะ
ทุกโรงพยาบาลครับก็จะมีมาตรการในการป้องกันและเฝ้าระวังเรื่องของการแพร่เชื้อนะครับโควิด -19 อยู่แล้วทุกเคสที่เข้าทำการคลอดจะต้องมีการตรวจคัดกรองเรื่องของภาวะ ติดเชื้อของโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณแม่เองนะครับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนในทีมระหว่างที่คลอดเนี่ยก็จะมีการสวมหน้ากากอนามัยรวมถึงมีการใส่ชุดป้องกันการติดเชื้ออย่างเคร่งครัดหลังจากนั้นก็จะมีการจำกัดคนเข้าเยี่ยมครับเพื่อลดการที่จะนำพาเชื้อจากภายนอกเข้าสู่โรงพยาบาลดังนั้นการคลอดบุตรในช่วงนี้ยังถือว่าปลอดภัย
เพิ่งคลอดลูกมาค่ะ ถ้าติดโควิด คุณแม่สามารถให้นมลูกได้ไหม และเชื้อโควิดผ่านทางน้ำนมหรือเปล่า
ในกรณีที่เคยติดเชื้อมาแล้วและรักษาหายเป็นปกติเรียบร้อยแล้ว สามารถให้นมบุตรได้ตามปกติครับ แต่ในกรณีที่ติดเชื้อหลังคลอดแล้วต้องให้นมลูก แนะนำว่าเรายังสามารถให้นมลูกได้นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเวลาที่ให้นมบุตร ทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งอาจจะใช้วิธีการปั๊มน้ำนมครับผมเก็บเอาไว้แล้วให้ญาติหรือพี่เลี้ยงก็ได้ครับ เป็นคนที่จะป้อนน้ำนมแทนเรารวมไปถึงนะครับ คนไข้กลุ่มที่ติดเชื้อและได้รับยาต้านไวรัสที่ชื่อว่าฟาวิพิราเวียหมอแนะนำว่ากลุ่มคนเหล่านี้ครับควรหลีกเลี่ยงการให้นมบุตรเพราะยาถูกขับออกผ่านทางน้ำนม และมีผลต่อเด็กได้
คนท้องจะลดอัตราการเสียชีวิตได้ ด้วยการฉีดวัคซีนเมื่อมีอายุครรภ์ 12 สัปดาห์ขึ้นไป ถึงแม้ยังไม่มีรายงานว่าลูกติดโควิดจากแม่ได้ แต่การที่แม่ป่วยย่อมส่งผลต่อลูก และน้ำนมแม่สามารถให้ลูกได้แม้ได้รับเชื้อ แต่ต้องป้องกันการสัมผัสและใส่หน้ากากเสมอ ความเข้าใจและการป้องกันที่ดีจะส่งต่อความรักสู่ลูกอย่างปลอดภัย การปฏิบัติตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อย่อมเป็นการดีที่สุดทั้งต่อตัวเอง ต่อลูกในครรภ์และต่อคนที่คุณรัก ชัวร์แน่ แชร์ได้